มัดรวมมาให้ชม 3 คันสวยๆกันเลยนะคะสำหรับใครมองหารถ SUV มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้นุชจัดมาให้ชม 3 คันสวยๆเลยกับค่าย Toyota ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota C-HR หรือว่าเป็น Toyota Cross นะคะใครอยากได้เป็นรุ่นไหนชอบแบบใช้งานแบบไหนนะคะ บอกเลยไม่ควรพลาดในคลิปเต็มนะคะ3คันนี้ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวและที่สำคัญได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถไฮบริดที่น่าใช้งานนะคะ เป็นรถ crossover ของค่าย Toyota นะคะ วันนี้จัดมาให้ดู 3 คันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะรถ crossover ไว้ใช้งาน เป็นตัวไฮบริดนะคะ แนะนำ3รุ่นนี้เลย บอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ 3 คันนี้นะคะเป็นที่สุดฮิตมากๆสำหรับตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรถ crossover เป็นตัวไฮบริดที่ขายดีนะคะ แล้วก็คนไทยเนี่ยยอดนิยมมากๆ เพราะว่าใช้งานไปประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ใช้งานดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นก่อนรับชมรถกันเนาะนะสำหรับวันนี้นะคะนุชจัดโปรโมชั่นเด็ดมาให้อีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่อยากได้รถมือสองนะคะเกรด A คัดคุณภาพมาให้แล้วเนี่ยนะคะจัดให้เลยนะคะซื้อกับนุชในคลิปนี้นะคะ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ แล้วก็น้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยนะคะ สวยๆ จุกๆ กันไปเลยนะคะ แล้วก็พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษตอนนี้เลยนะคะ เริ่มต้น 2 จุดนะคะ49%ดอกเบี้ยถูกสุดแล้วในตลาดรถมือ2นะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ ก็สอบถามได้เลยว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นราคาซื้อสดนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยมานะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามารับชมนะคะคันแรกกันก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะคะคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ แล้วเรียบร้อยและราคาดีมากๆเลย กับ Toyota Corolla Cross นะคะคันนี้เป็นตัว 1.8 Hybrid นะคะเป็นตัวพรีเมียมนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นรถปี 2022 บอดี้สีขาวมุกเลย ได้เป็นรถใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ ภายในบอกเลยออปชันมีมาให้แบบจัดเต็มแน่นอน กับราคาขายเพียงแค่ 779,000 บาทค่ะคันนี้นะคะเป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียว ไมล์อยู่ที่ 73,000 กิโลนะคะ และสีเดิมโรงงานรอบคันไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวรถสวยเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่สภาพสวยนะคะ แล้วก็ตัวสีเนี่ยเดิมโรงงาน ได้เป็นแม็กนะคะคันนี้แม็กอลอยสี two-tone ขอบ 18 นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้โป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะคะ และมาพร้อมกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้านะคันนี้มีมาให้เหลี่ยมสันตัวรถหรือว่าตัวสีนะคะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยคันนี้สวยพร้อมเลยนะคะ และภายในนะคะคันนี้นะคะคุมโทนด้วยสี two-tone แบบนี้เลยนะคะตัวเบาะหนังเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีเลือดหมูนะค่อนข้างสวยนะสีเลือดหมูเดิม แล้วก็มาพร้อมจอ touch screen กล้องถอยหลังนะคะคันนี้มีมาให้พวงมาลัย multifunction ไมล์ใช้งานแท้โรงงานอยู่ที่ 73,807 กิโลนะคะนี่คือไมล์แท้เลย ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับมาให้แล้วเรียบร้อย เกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ ฟังก์ชันที่ให้มานะคะก็ถือว่าจัดเต็มเลย และคันนี้ได้เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะคะสวยไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ สามารถสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์โทรด้านล่าง สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็มาพร้อมแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็อยู่สภาพเดิมนะคะ แบบพรีเมียมสุดๆไปเลยคันนี้นะมีที่วางแก้วพิงแขนมาให้สวยๆ body โครงสร้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ารถใหม่เอี่ยมขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะโครงสร้างเดิมแน่นอน 100%นะคะสำหรับคันนี้ สนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะกับ Toyota Cross นะคะตัวนี้เป็นตัวปี 2022 ราคานะคะขายอยู่ที่ 779,000 บาท ผ่อนต่อเดือนคันนี้นะคะอยู่ที่ 12,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถมือ 2 ที่สวยและ body โครงสร้างเดิมนะคะ ไฟทงไฟท้ายเนี่ยไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะคันนี้สอบถามได้เลยนะคะ เป็นตัวฉลอง 60 ปีด้วยนะคะของ Toyota นั่นเองนะคะ สีสวยสีขาวมุก สภาพตัวรถคืออยู่สมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะ อยากดูภายในนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium นะคะ เป็นรถปี 2022 ราคาขายที่เพชรยนต์ 779,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวปี 22 แท้เลย และไมล์ 73,000 โลเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนแค่ 12,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจสอบถามได้เลยค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับใครมองหารถ crossover มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ และคันที่ 2 เลยค่ะคุณพี่จ๋าและคันที่ 2 เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว 1.8 Hybrid เช่นเดียวกันตัวท็อปเลยกับ Toyota C-HR นะคะ 1.8 Hybrid รุ่น High นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน และคันนี้ต้องบอกเลยว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยสวยมากและหายากมากๆเหมือนกันนะคะ ตอนนี้จัดมาให้ชมแล้วนะคะคันนี้ปี 2018 ไมล์120,000ราคา 549,000 บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,200 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงนะคะคันนี้5อยู่ที่ 9,200 บาทถึง 300 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆเลย และได้ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ด้านหน้าตัวรถนะคะ ดีไซน์ด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้สนใจสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง โลโก้นะคะเป็น Toyota Hybrid เนี่ยอยู่สภาพเดิมสวยๆ แบบนี้ อยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ย คันนี้ก็มีมาให้แล้วสวยๆเลยเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ หรือว่าบอดี้โครงสร้างเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ คุณพี่คันนี้ถือว่าเป็นรถใช้งานที่ค่อนข้างใช้งานดีมากๆเลยสำหรับตัว crossover ที่เป็นตัวไฮบริดและประหยัดน้ำมันแน่นอน และยิ่งคันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะในราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆ คุณพี่จ๋านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีระบบพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีมาให้ครบๆเลยเหลี่ยมสันด้านข้างเห็นได้ชัดนะคะ หรือว่ากระจกรอบคันเนี่ยก็อยู่สภาพเดิมโรงงาน ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วนะคะ สีรอบคันได้เป็นสีเดิมนะคะ คุณพี่จ๋าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะสำหรับใครที่มองหารถ crossover มือ 2 อยู่นะคะเนี่ยอยากแนะนำค่ะอีกหนึ่งรุ่นเลยคันนี้ Toyota C-HR นะคะ 1.8 Hybrid รุ่น High ตัวท็อปเลย ได้ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้เดิมโรงงานสวยๆ ครบๆนะคะ จอทัชสกรีนกล้องถอยหลังคันนี้มีมาให้แล้วนะคะ และที่สำคัญมีตัวระบบนำทางด้วยนะคะช่วย เบรกนะคะเบรกแบบออโต้ให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็การแจ้งเตือนออกนอกเลนคันนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แอร์ออโต้นะคะกล้องถอยหลัง แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้อยู่สภาพสวยนะคะคันนี้บอดี้โครงสร้างเนี่ยเดิมโรงงานรอบคันแน่นอนนะคะใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะนุชมีในส่วนของตัวคลิปนะคะที่เป็นแบบเพียวๆ1คันเนี่ยอยู่ในช่องเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดคุณพี่สนใจอยากดูเป็นรายละเอียดคันต่อคันไปนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้หรือไม่ก็กดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะคะนี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ ตัวเบาะเนี่ยนะคะก็ สวยเดิมนะคะ ไม่มีช้ำเลยซอกประตูนะ ก็อยู่สภาพเดิมน็อตแต่ละจุดนะคะ เดิมๆโรงงาน แผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์ครบเลยเหลี่ยมสันตัวรถหรือว่าด้านหลังตัวรถเนี่ยนะคะ ก็สังเกตเห็นนะคะว่าไม่มีรอยบุบเลยนะคะ สภาพค่อนข้างเดิมโรงงาน เราการันตีคัดมาให้แล้วนะคะ รถของเราที่รับเข้ามาเนี่ยเกรด A ทุกคันแน่นอน คันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหารถ crossover ไว้ใช้งานอยู่นะคะ อยากแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เป็นตัวไฮบริดแล้วใช้งานดีมากๆในไทยตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้สำหรับคันนี้ค่ะ Toyota C-HR นะคะ 1.8 Hybrid รุ่น High ตัวท็อปเลย ราคาขายที่เพชรยนต์ 549,000 บาท รถปี 2018 ไมล์ใช้งาน120,000พร้อมเรทผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ 9,400 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้โทรได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ และมาคันสุดท้ายเลยคันที่ 3 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรองท็อปเลยคุณพี่ได้มาในบอดี้สีขาวมุกสวยๆนะคะปี 18 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนะ ต่างกันแค่ตัวสีอย่างเดียวเลย แล้วก็ออปชันเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้เป็น Toyota C-HR นะคะ 1.8 Hybrid รุ่น Mid ปี 18 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง 9,100 บาทเท่านั้นเองนะคะมาในบอดี้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลย ออปชันมีมาให้แบบครบๆ เช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นแม็กแต่งมาให้แล้วแบบนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของความประหยัดแล้วก็ความสปอร์ตนะคะคันนี้ก็จัดแม็กแต่งมาให้แล้ววัยรุ่นนะคะ อยากแนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ สีขาวมุกเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยเลยกระจกรอบคันก็เป็น part เดิมนะคะจากโตโยต้าและภายในคันนี้นะคะมาในส่วนของนี่เลยพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็จอกล้องถอยหลังมีมาให้ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าตัวเบาะนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะไมล์ใช้งาน 150,000 โล ราคา 539,000 บาท ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้จะไม่นี่มีออปชันที่มันจัดเต็มนะคะเหมือนตัวไฮนะแต่ว่าการใช้งานนะคะค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะใครไม่เน้นออปชันเนาะคันนี้จัดได้เลยเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆเลยตัวเบาะนะคะ แทบจะไม่เห็นริ้วรอยนะคะ เบาะเดิมโครงสร้างเดิมสวยๆนะคะคันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลย ใครที่ชอบบอดี้สีขาวเน้นนะคะ เน้นในส่วนของการผ่อนน้อยนะคะ คุณพี่จ๋าก็อยากแนะนำเหมือนกันเนาะคันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,100 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าผ่อนแบบสบายๆเบาๆนะ ไม่ต้องแบบผ่อนสูงเกินไปนะคะคันนี้จัดได้เลยเป็นตัวไฮบริดเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะกล้องด้านหลังมีมาให้ครบหมดแล้วนะคะสำหรับตัวนี้อยู่สภาพสวยเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แบบครบๆนะคะ แล้วก็กระจก ไม่ว่าจะเป็น นี่เลยนะคะ ด้านหลังนะ เดิมโรงงานนะคะ กระจกมองข้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ part เดิมนะคะ ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวอยู่สภาพสวยน่าใช้คันนี้นะคะ ได้แม็กแต่งหล่อๆมาให้แล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะพี่ๆจ๋าใครที่ชอบ 3 รุ่นนี้ที่นุชรีวิวให้ดูนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ แล้วจะบอกว่าออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว เพราะว่า 3 คันนี้จัดยอดเต็มได้อยู่เลยนะคะ ดอกเบี้ยสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 2.49%เท่านั้นเองนะคะพี่ๆจ๋าสนใจเดียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆนะคะ ไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ หรือว่าชอบ 3 คันนี้ที่รีวิวให้ชม สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะรถ crossover มือ 2 หรือว่าเป็นรถ SUV มือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ